สวัสดีค่ะ วันนี้ Sale เอ็มพามาชมรถ โตโยต้า Hilux Revo Smart Cab เครื่องยนต์ สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ติดตั้งหลังคาแคลรี่บอยเสมอเก่งนะคะ ลูกค้ามองหารถใช้งานนะคะ เชิญด้านนี้เลย คันนี้รอยน้อยค่ะ มีแค่ที่ดูนะคะ ก็จะมีกันชนหน้านิดเดียวค่ะ ตรงนี้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปชมภายในกัน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ หน้าจอเขาระบบทัชสกรีนนะคะ แอร์อนาล็อกค่ะ ปรับได้สี่ระดับ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะ สนใจชมรถได้ที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ รถสภาพสวยเลยพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ต้องเก็บงานเลยได้สีเดิมๆของ โตโยต้าเลยนะคะ แค่ล้างสปาขัดเคลือบสี ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ หลังคาไม่บุบนะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน
ฮะ คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวแม่เอ็มทำงานแป๊บนึงลูก ภูผาอยู่ตรงนี้แม่เอ็มทำงานก่อน มองหารถหน้าใหม่หน้าหมูป่านะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ด้านนี้เลย อ่ามา โอ้ สวยๆเดิมๆเลยค่ะ ฝาเดิมนะคะ ตอนนี้ Sale เอ็มสตาร์ทเครื่องอยู่นะ เสียงเงียบเลย เครื่องไม่มีสั่นเลยค่ะ หน้าเดิมนะคะ ไม่มีสนิมค่ะ แม่เอ็มทำงานก่อนครับภูผา เดี๋ยวเราก่อนเอาเดินตามแม่มา อาเดินตามแม่ ยางเป็นของดันลอปนะคะ สัปดาห์ที่ สามสิบแปด ปี สองพันยี่สิบสาม สนใจชมรถได้ที่ RDDCarCenter สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ ติด liner แล้วของโตโยต้าเขาเลยนะคะ มาดูท้ายกัน
แม่ครับ แม่ครับ แม่ครับแม่ครับขึ้นไหม แม่ครับขึ้นไหม แม่ขึ้นไหม
เดี๋ยวก่อนครับ
ขึ้นไหม แม่ขึ้นไหม แม่ขึ้นไหม แม่ขึ้นไหม
ไม่ขึ้นค่ะแม่ทำงานก่อน
ขึ้นไหม
ราคานะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ไม่ต้องซื้อออกห้างป้ายแดง น้องๆป้ายแดงเลยค่ะ รอยน้อยล้างสปาขัดเคลือบสีนิดเดียวพร้อมส่งมอบเลยนะคะสำหรับลูกค้าซื้อสดราคานี้รวมแวตแล้วค่ะสำหรับลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำค่ะ ดอกเบี้ยตอนนี้ลูกค้าเครดิตดีนะคะ อยู่ที่ สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามารถเลือกผ่อนนะคะ ได้ถึง เจ็ด ปีกันไปเลย สวยๆ เดิมๆ กระจกเดิมโตโยต้านะคะ ป้ายภาษีหมดธันวาหกแปดค่ะ ทุกคันนะคะ ป้ายภาษีเราไม่มีขาดนะคะ เรียนเชิญนะคะ ลูกค้าสนใจชมได้ทุกวันเลย อยากดูรูปรถเพิ่มเติมติดต่อ Sale เอ็มได้เลยค่ะ กระจกเดิมๆเลยนะคะ วันนี้ Sale เอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ต้องไปดูลูกเล็กแหละ ลูกน้อย วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ ราคาพิเศษแบบนี้ที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ